เฮ้ยเดี๋ยว พี่เพลงนี้
เฮ้ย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 
ไปดิ ไฟมอไซค์อยู่นี่ สวัสดีครับ
เฮ้ย เอ่อล่าลุยหลอนเพื่อนๆน่าจะรู้จักล่าลุยหลอนนี่ครับล่าลุยหลอนไปลุยต่อที่โลแม่ชีอันนี้บัสก็แนะนำผมมาเหมือนกันนะเจ้าของเอ่อคนที่อยู่ในเสื้อสีฟ้าน่ะ ไปดูไปดูที่มากันครับผมเขาบอกว่าสมัยก่อนสถานที่แห่งเนี้ยคือค่ายลูกเสือครับมีเด็กเสียชีวิตด้วยมีเด็กเสียชีวิต เลยต้องปิดค่ายนี้ไปต่อมารีโนเวทเป็นรีสอร์ทมีคณะแม่ชีมาเที่ยวมาพักที่รีสอร์ทเนี่ยแหละครับแล้วก็แม่ชีเนี่ยเกิดอุบัติเหตุจมน้ำเสียชีวิตครับตายอยู่ที่บ่อด้านหลังของรีสอร์ทนะครับหลังจากที่เขาเสียชีวิตก็จะมีคนพบเห็นบ่อยมากๆเดินไปเดินมาตาม บริเวณบ่อน้ำของรีสอร์ทนะครับรีสอร์ทแห่งนี้ไม่วายก็ต้อง ปิดตัวลงร้างครับทุกวันนี้คือร้างและก็มีคำบอกเล่าจากชาวบ้านบอกว่ามีมอเตอร์ไซค์ปริศนาด้วยมีมอเตอร์ไซค์ปริศนามีดวงไฟมีเสียงมันเป็นปริศนาซึ่งหาที่มาต้นตอของเสียง มอเตอร์ไซค์ไม่ได้ และนี่คือสถานที่ที่แก๊งล่าลุยหลอนมาท้าพิสูจน์ครับผมเป็นโลแม่ชีที่เสียชีวิตหรือว่าค่ายลูกเสือร้างไปดูกันว่า จะน่ากลัวสักแค่ไหนไปดูกันครับ
โห จากที่พี่เขาบอกว่ามันเป็นค่ายอะไรนะเอ้ย
อะไร
ใครเดินจากไหนป่า
แก๊งนี้ก็สนุกเหมือนกันครับ
เมื่อกี้มันมีเสียงก้าวเดินที่มันไม่ใช่ขาพวกเราเว้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยฟังเลย มีเสียงคนเดินจริงเมื่อกี้
เออเสียใช่เสียงเหมือนเดิน
เออ
เหมือนจะจะเดินมาดูเราหรือเปล่าวะ เดินเหยียบกิ่งไม้อะ
ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขานะครับถ้าท่านอยู่ตรงนี้ช่วยออกมาปรากฏร่างปรากฏกายให้ทีมงานผมได้เห็นและสัมผัสด้วยนะครับยกเว้นผมคนเดียว เฮ้ย
อันนี้คือบัส
เสียงเหมือนคนว่ายน้ำ
ที่ แนะนำ
ที่พี่ต้องบอกไม่ชี
จริง
น่ารักน่ารัก
เออเนี่ย
นิสัยดีกันหมดเลย
อุ้ยใครพูดอะไรอ่ะบัส อ๋อขอโทษ กูไม่ได้วิ่งกูมา มาดูเลเฉยไอ้แบงค์ไอ้เหี้ยเดี๋ยวตกแบงค์ เฮ้ย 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 พี่ต้องผมได้ยินเสียงมอไซค์แล้วพี่ได้ยินเสียงมอไซค์แต่ผมไม่เห็นไฟมอไซค์
มีเสียงมอไซค์มา
ป่ะเลยครับ ขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะถ้าท่านยังอยู่ที่นี่ปกปักรักษานี่ ออกมาให้ทีมงานผมได้เห็นด้วยนะครับ เชี่ยขนลุกอ่ะ ไม่เย็นแปลกๆเลยพัด เสียงมอไซค์ พัดแบงเสียงมอไซค์มาจากหน้า เสียงมอไซค์มาจากหน้า
เฮ้ยมีเสียงมอไซค์
เนี่ย
เหมือนค้างเครื่องอยู่อ่ะเหมือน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 จอดอยู่อ่ะ
เฮ้ยจากที่ผมดูตรงเนี้ยผมยังไม่เห็นไฟมอไซค์นะ
เออ
แต่เสียงมันมาจากข้างหน้าเว้ย
ใครโดดน้ำไว้เจ๊
เฮ้ยอย่าวิ่งเฮ้ยมึงรวมพลังกันแล้วนุ้ย
ใครโดดน้ำไม่รู้
เราจะไม่วิ่งกันไม่ใช่เหรอ
มีคนโดดน้ำมึงได้ยินป่ะเมื่อกี้
ได้ยินสองรอบแล้วเวลานี้ใครจะมากระโดดน้ำมึงบ้าป่ะไอ้แบงค์
เอออากาศหนาวนะขึ้นมาโดดข้างล่างเจเนี่ยข้างล่างไม่มีไอ้สองนี้แบงค์ฉายดิ
ใครจะมากระโดดน้ำ ไอ้แบงค์ เราห้ามลงจากตรงนี้นะเว้ยเพราะว่าตรงนี้มันเป็นอีกทางแล้วแล้วข้างหน้ามันเป็นน้ำ
เออเออฉายนี้
แม่ชีครับ แม่มาเดินจงกรมใช่ไหมครับแล้วแม่ลื่นตกน้ำใช่ไหมครับ
ใช่แต่มึงจะไปเอ้ยแต่ตรงนั้นไม่บ่อน้ำฉายตรงนี้แบงค์ซูมซูมไปให้ไปดูดิ
มันเป็นบ่อน้ำจริงเป็นบ่อน้ำจริง เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยแป๊บนึง
เฮ้ยอะไร
เมื่อกี้ในกล้องเห็นไหมใครยืนไม่รู้เอ้ยอัดไฟหน่อย
แบงค์ไม่อ่านใส่ดิ
แบงค์ซูมไฟมาหน่อยดิ เออ เนี่ยเฮีย เมื่อกี้ ทุกคน
โดนน้ำอีกแล้ว
เมื่อกี้หลังต้นเนี้ยผมเห็นเป็นคนโผล่ขึ้นมา เมื่อกี้ เห็นมันคนใส่ชุดขาวโผล่ขึ้นมา
เฮ้ยจริงเฮ้ย ไม่ฉี่เปล่า
กูไม่รู้ เข้าไปดูกันผมก็ไม่รู้นะว่าตรงนี้มันเป็นยังไงเดินเข้าตรงไหนยังไงเพราะผมไม่เคยมาผมไม่เคยเดินเข้าตรงนี้เลย เสียงมอไซค์แล้ว
สวัสดีครับ
เสียงมอไซค์แล้ว ได้ยินปะ
เฮ้ยไม่ได้ยินเสียงมอไซค์
เนี่ย
เจเจได้ยิน
เสียงมอไซค์ ตอนเนี้ยถ้ากูเจอเดินโลไหนที่แม่งเป็นป่าเงี้ยมึงรู้ป่ะกูกลัวอะไร ไอ้เหี้ยเหมือนที่เราเจอวันนั้นไหนบ้าง เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงดูต้นไม้สั่น มันสั่นไม่ใช่ลมอ่ะ
ไม่บ้านอะไรเนี่ย ศาลาเก่า
หุย
ศาลาเก่า
ขนลุกอ่ะ
เออเก่ามากด้วย
เฮ้ยมึงเดินเข้าไปไหว้เขาหน่อยได้ป่ะ
ไหว้ใครไม่ศาลา
ก็ไหว้ศาลาไง
เอ้า
พี่เขามาแล้วพี่เฮ้ย พี่เขามาแล้ว เฮ้ยป่ะป่ะค่อยๆเข้าไป
เมื่อกี้กูเห็นเหมือนหน้าใครไม่รู้ขาว
เราค่อยๆเข้าไปดูกัน เฮียผมได้ยินเสียงมอไซค์มาตลอดเวลาเลยตอนเนี้ย อะไร
เสียงมอไซค์
เฮ้ยมันใกล้ขึ้นเรื่อยๆอ่ะ เอาเลยไอ้สัตว์อ่ะเฮ้ยหยุดหยุดหยุด บัสแบงค์ยืนยืน ถ้าเป็นถ้า เสียงใครร้องวะ ถ้าเป็นมอไซค์ขับออกมาเลยครับถ้าเป็นคนก็คือคนแต่ถ้าไม่มี กูไม่รู้เนี่ยเสียงขึ้นเสียงเข้ามาใกล้แล้ว เสียงเข้ามาใกล้แล้วทุกคน ได้ยินปะ ได้ยินไหม ได้ยินปะ
เฮ้ยได้ยินเสียงมอไซค์
เนี่ยเสียงมันมาจากข้างหน้านี่แหละเสียงมาจากข้างหน้านี่แหละ
มันบางๆนะเพราะว่ามันไกล
ไฟอะไรส้มๆ
เฮ้ยเสียงมอไซค์จริงเสียงมอไซค์ปริศนา
ไฟอะไรส้มๆผมก็ไม่แน่ใจอะพี่
ถ้าอาจจะเป็นไฟทางหรือเปล่า
ไม่ใช่มอไซค์ที่อยู่แถวๆนั้นใช่ไหม
เฮ้ยแต่มันอยู่ไกลจากเอ้ยนี่ไงเฮ้ย
อาจจะอาจจะ ไฟทางไหม
แป๊บแป๊บ
หลายดวงมั้ยล่ะ
ไม่มีดวงเดียว
เหรอ
ใช่ นี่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 
ไฟเอ้ย
เฮ้ยมันเหมือนคนถือเทียนว่ะ
บ้าไม่ใช่
อ่ะไฟทางมันจะวิบวิบอย่างนี้เวลามึงดูดิอ่ะ
กูก็ไม่รู้
เนี่ย มันวิบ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 อยู่เนี่ยนี่นี่ไงไอ้แบงค์มึงดูดิ
เออ
เฮ้ยเหมือนคนถือเทียนสองดวง
เฮ้ย
อ่ะถ้าเป็นหลอดไฟตรงถนนจริงไอ้เหี้ยมันจะอยู่ติดกันอย่างนี้เลยเหรอเนี่ยมึงดู
เฮ้ย เออสองดวง
เดี๋ยวผมจะซูมเข้าอีก
ไอ้ที่มันมันทุกคนผมบอกว่าไปฝั่งนู้นไม่ได้นะ เพราะมันมันกั้นแค่นี้เออ
มันเป็นป่าหมดแล้วมันเป็นป่าเนี่ย
ฝั่งนู้นก็คืออีกฝั่งหนึ่งมันไกลมากมันคนละที่กับที่เราต้อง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 เดินไลฟ์กับทุกคน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยตามประวัติที่พี่เขาบอก อ่าเป็นค่ายเหมือนค่ายลูกเสืออะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่
นี่แหละมาอีกแล้ว
รีสอร์ท
หายแล้วถ้าเป็นคนถือคบเพลิงอะไอ้เหี้ยถ้าถ้ามันเป็นไฟทางมันต้องมีหลายดวงเว้ยตอนนี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันคือมันไกล
เฮ้ยเขาเดินเขาเดินไปแล้วเขาเดินไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยเขา เขาเดินเข้ามาเหรอ โอ้ยเหี้ย
อะไร
ไม่น่าจะมีอะไร ขอให้มันไม่มีอะไร ไอ้ไอ้บาสไอ้แบงค์มึงเดินใกล้ๆกันหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่ามีอะไรกูน่าจะตาฝาดไม่น่ามีหรอก ถ้าดวงวิญญาณยังปกปักรักษาอยู่ที่นี่ขอให้ท่านได้ออกมาปรากฏร่างปรากฏกายให้เราได้เห็นในพื้นที่ป่าแห่งนี้ของท่านที่ท่านอาศัยอยู่ขอให้ท่านได้มาปรากฏร่างปรากฏกายถ้าท่านมีอิทธิฤทธิ์จริง มีพลังจริงขอให้ท่านได้มาปรากฏร่างปรากฏกายให้พวกเราได้เห็น
ออกมาเลยนะครับแม่ชี
เฮ้ย
มึงเห็นเหมือนกูป่ะ
เจ ไฟมอไซค์เหรอ
เออมีเสียงมอไซค์ พี่เหมือนไฟมอไซค์
เฮ้ยหายไปแล้ว
ได้ มึงเห็นใช่ไหม
ใช่เฮ้ยมันเป็นไฟมอไซค์เพราะมันไม่ได้ลอยถ้ามันลอยอันเนี้ยผมไม่กล้าพูดว่ามันเป็นไฟมอเตอร์ไซค์แต่เนี้ยลักษณะความสูงมันอยู่คงที่นี่นี่นี่เห็นไหม ความสูงนี่นี่ไง เฮ้ยไอ้เหี้ยตรงนี้มันเป็นป่านะเว้ย
เฮ้ยขี่ไปแล้วไปนู่นแล้ว
ตรงนี้มันเป็นป่า
เออไปดูป่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ไปดิเดี๋ยวเดี๋ยวมอไซค์มา
เขาเดินมาฝั่งนี้
เจ เสียงมอไซค์มา
ทุกคน
ดับไฟก่อนดับไฟก่อน
ตอนนี้ผมพยายามดูอยู่ว่าไฟแดงรถมอเตอร์ไซค์มันมาจากตรงไหน
กินบ้ากินบ้า
เนี่ยตอนนี้ผมพยายามส่องอยู่นะผม
กูเปลี่ยนที่บ้า
ยังยังยัง
พยายาม มองหาอยู่ว่าไฟแดงมันเจอตรงไหนถ้าเจอไฟแดง
โลนี้ยังไม่เคยลง
เราน่าจะรู้จุดของมอเตอร์ไซค์แต่ทีเนี้ยที่พี่เขาบอกอะมากี่ครั้งเขาก็ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แต่ไม่เคยเจอรถมอเตอร์ไซค์
เออ เนี่ยเราก็ได้ยินเออ เราก็ได้ยิน
ไม่มีไปเข้าไป เฮ้ย
เจ๊ มาแล้ว
เฮ้ยเสียงมอไซค์มาอีกแล้ว
ด้วยมาใกล้ด้วย
เจเจมาใกล้ด้วยเจเจดับไป
เฮ้ยนี่ใกล้รอบนี้เสียงมอไซค์มาใกล้เว้ย
ที่มันอันตรายปะวะ
อุ้ยทำไมไม่มีไฟส่องมา
ตอนนี้สิ่งที่กูกลัวคืออะไรรู้ป่ะ กูไม่ได้กลัวคนเว้ยเพราะพี่เขาบอกแล้วว่าตรงนี้มันเป็นป่า เพราะฉะนั้นในบ้านนี้อ่าในบริเวณนี้ไม่มีบ้านคนไม่มีคนอาศัยอยู่ เอาไง ต้องลุยอ่ะ เราจะเข้าไปดูแบบเรื่อยๆช้าๆอย่างมีสติไม่วิ่งแม้แต่นิดเดียว ผม
ยาน
ผมยังได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อยู่
เฮ้ยผมได้ยินเสียงมอไซค์
ผมได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์อยู่
มันไม่ใช่มอไซค์แบบชาวบ้านอย่างนี้ใช่ไหม
ที่เคยเสียชีวิตด้วยมอเตอร์ไซค์
โอ้ยโอ้ย
เอาแล้ว
อะไร
เอาแล้ว
เป็นไร
อะไร
ดวงไฟ
ไฟมอเตอร์ไซค์ไปแล้วไปแล้ว นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไง
ไหนเจ๊ไหน
นี่ไงนี่ไง เฮ้ยนี่ไงมันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวหยุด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 ไอ้บัส นี่ก่อนดิ บัสแบงค์ มึงเห็นไฟสีแดงไปทางไหน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับ
มันวิ่งทางนี้ใช่ป่ะ แต่ที่กูดูข้างล่างมันเป็นน้ำเว้ย มันเป็นน้ำทุกคนสองข้างทางเป็นฝั่งสองข้างฝั่งนี้เป็นน้ำ เฮ้ยเสียงไฟน้ำอะไรอ่ะ เฮ้ย ห่ออะไรวะ
เฮ้ย เอาแล้วห่ออะไรอะ
เฮ้ยห่อ ห่อหรือไม้เฮ้ยห่อ
เอาแล้วเอาแล้วห่ออะไรอะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งจับ มันคืออะไรอ่ะมันคือห่อห่ออะไรอ่ะ
ห่อดูคู่ เฮ้ยไม่ใช่
ลองดู หนักปะ
ตลกอีกแก
อุ้ย บัดบัดพาลูกเพจไปดูหน่อย
ดูเหี้ยอะไรเนาะ
มันคืออะไรวะ อุ้ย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 อย่าวิ่ง
เหี้ยเสียงโดดน้ำชัดเจนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
แม่แม่อยู่ไหนแม่ออกมา
ขอฟังเลยเถอะ
อุ้ย อุ้ย บัดบัดพาลูกเพจไปดูหน่อย
ดูเหี้ยอะไรเนาะ
มันคืออะไรวะ อุ้ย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 อย่าวิ่ง
เหี้ยเสียงโดดน้ำชัดเจนเลย
แม่แม่อยู่ไหนแม่ออกมาผมผมอยากเจอแม่อยากคุยอยากทักทายสวัสดีปีใหม่ด้วยครับ
เสียงโดดน้ำเหรอ
เออจำไว้นะ
เอาเอาไปไหนแล้ววะ
พี่ฮะ
ไปไหนแล้ว ไอ้เจ เฮ้ย หายไปแล้ว ไอ้อันที่กูหยิบอ่ะ
เฮ้ยกิ่งไม้หาย
เฮ้ย มันหายไปไหนวะ
เออ
ไม่ใช่กิ่งไม้ใช่ไหม
เฮ้ย
เฮ้ยหาย
แต่ประเด็นหลักคือไอ้เหี้ยน่ะหายไปไหนห่อเนี้ย
ใช่ เฮ้ย
อะไรอุ้ยคราบเลือดปะวะ
เฮ้ย
อุ้ย
เสียงมอเตอร์ไซค์เสียงมอเตอร์ไซค์
แล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ไฟอยู่ไหนช่วยดูเฮ้ยช่วยดูทิศไฟหน่อย ตอนนี้ผมผมผมหันกล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยผมจะดูว่าไฟอยู่ตรงไหน
หาดวงไฟนี่ เหี้ยมันหายไปไหนวะ
อย่างที่เขาบอกนะมีเสียงมอเตอร์ไซค์ปริศนา
นี่ครับทุกคน เนี่ยตอนนี้ผมหันสามร้อยหกสิบองศาเลย
มีดวงไฟปริศนา
ผมยังไม่เจอไฟอะไรเลย อย่าว่าเลยแต่รถไฟอ่าไฟมอรถมอเตอร์ไซค์เลยไฟข้างทางกูยังไม่เจอเลย
และก็มีเสียงปริศนา โอ้
เออ
ค่อยๆเข้าไปดูค่อยๆเข้าไปดูไป
เจ
ไปไปไปแม่งไปเข้าไปดูเข้าไปดู โอ้ยมันเนี่ยแม่งเป็นแม่งเป็นเหวลงไปแล้วเนี่ย ลึกกันน่ะ
เหมือนเขากำลังจะเดินเข้าไปสถานที่สถานที่หนึ่ง
ผมผมจะต้องบอกว่าโลตรงเนี้ยผมไม่เคยโอ้ยเจอแล้วโอ้ยไหน
บ้านนี่ไง
เข้าไปดูนะ
บ้านไหนทองวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัสอยู่ด้วย บัสถอยหลังนิดนึงนะไปมึงนะเหมือน เหมือนใครมายืน
ถ้าใครเห็นอะไร
บัส บัสดูเฉยนะ
คอมเมนต์ด้วยนะ
แบงค์แบงค์แบงค์ดูนะ
กูเห็นแล้วกูฉาย
เหมือนมีเด็กยืน
กูเห็นแล้วกูกูเห็นก่อนมึง
เหมือนมีเด็กยืนตรงหน้าประตูเป็นลักษณะของเด็กผู้ชาย
เนี่ย ผมไม่เห็น
ความสูงประมาณครึ่งตัวผมยืนหนาวสั่นอยู่ครับใส่เสื้อสีขาว
มีใครเห็นเปล่า
กูก็หอมสั่นเลยเหรอ
มึงดูดิ
ทำไมผมไม่เห็นวะ
ไอ้เหี้ยมึงดูเงาไอ้สัตว์หน้าบ้านไอ้บัสเข้าไปดูกัน
มา ดูวิญญาณตนใดก็แล้วแต่นะครับที่อยู่ที่นี่นะฮะ
สา สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ วันนี้ล่าลุยหลอนมาล่าวิญญาณด้วย อย่าเจอไอ้สัตว์
นี่ประตูนี้เว้ย นี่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 ตรงหน้าต่างนี้ เนี่ยตรงหน้าต่างเนี้ย ก็เมื่อกี้เมื่อกี้จากที่ซูมเข้ามามันเป็นอย่างนั้นเว้ยไม่รู้กูไม่รู้ว่าว่าเข้าตรงไหนเข้าไปดู ขออนุญาตนะครับ เฮ้ยทำไมเขาถึงมีเสางั้นนะกูไม่เคยเห็นบ้านที่เป็นเสาตรงกลางอย่างนี้เลย ก็ห้องนี้นะที่เห็นเด็กยืนอ่ะ ใช่
เอาดิเข้าเลย
เฮ้ยกูได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์แล้ว
เฮ้ยที่มาทางไหนก็
เฮ้ย มึงจะมึงจะเข้าจะอย่างนี้จริงๆเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงจะเข้าตรงไหนเลยจ้ะ
ประตูอะ
อันนี้อะไรวะ
นี่ไงอยู่นี่ อันนี้ big door
เข้า
big big very very door
เข้าทาง window แล้วค่อยไปออกตรง door
เออโอเค
หรือจะเข้าทาง door ออกตรง window
ฮ่าไอสัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
หมาย
ไอสัตว์กูกลับบ้านเลยนะไอสัตว์
เฮียอยู่ด้วยกันเลยดิ
กูไม่อยากอยู่กูไม่อยากเจอครับ
อยู่เฮียอยู่ก่อน
เมื่อกี้มึงบอกอยากเจออยู่เลย
มาล่าผีเฮียนักล่าผีอยู่
ตรงนี้ที่เด็กยืน ไอ้แบงค์ไอ้เหี้ย เฮ้ยกูมีอะไรให้มึงเล่นเว้ยบัสเปิดไฟดีกว่า บัสเปิดไฟ เฮ้ย ใครเคาะปะ เฮ้ยบัสเดินวนนี่กันมา
เฮ้ยมีเสียงว่ะ
ไม่เดินแล้วเสียมาเลย
เฮ้ยขนลุกขนลุกขนพอง
เอาไง ตั้งกล้องเลยสัตว์เดินก็เดินสามคนไอ้เหี้ย
อยู่ตรงเสาวัน
มีเพลงไหม รวมเสาอ่ะแล้วก็นั่งแบบตรงที่เราตีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยว ปิดเพลงนี้
อะไร
อะไร
เฮ้ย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 
เฮ้ยนี่ ไฟมอไซค์อยู่นี่ สวัสดีครับ
ใคร
เฮ้ย
เฮ้ยหายไปเลย
เฮ้ยไอ้บัสมอไซค์เฮียอะไรเร็วขนาดนั้นวะ
เหี้ยเหมือนเขามาเหมือนเขามามองอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮีย เฮ้ยมันเป็นไฟมอไซค์เหมือนมันขับแล้วเมื่อกี้แม่งขับฟุ๊บ
เออในกล้องเห็น
นี่ไง
มาเยอะมาเยอะมาเยอะ
เฮ้ย
เนี่ยเฮ้ย
เจมันบ่อน้ำ
เจอย่าไปอย่าไปไปไม่ได้เจ
มึงดูดิบ่อน้ำไอ้สัตว์ไปไม่ได้
เฮียกูบอกแล้วมันล่อเรา
เฮ้ย
เจบ่อน้ำ
เจอย่าไป
อ๋อเป็นบ่อน้ำ
เฮียมอไซค์เฮียอะไรวิ่งบนบ่อน้ำวะ
เออ
เออ
เฮ้ย
มันเป็นบ่อน้ำใหญ่แล้วตรงเนี้ย
เฮ้ยกูขอขอแป๊บนึงนะ
เจอย่าไปนะเจ
เนี่ยเนี่ยมึงอยู่ตรงนี้ กูกูจะให้ลูกเพจเขาดูว่าว่ามันเป็นน้ำจริง
อย่าไปนะ
เออเว้ย
เนี่ย
เป็นน้ำ
เป็นบ่อน้ำ
ไอ้เฮียมอไซค์เฮียอะไรวิ่งบนน้ำ
เนี่ยแล้วเนี่ยฉายฉายไปยังไม่สุดบ่อเลยบ่อ
ไฟผีกระเหรอครับ
เออ บ่อมันไกล โหแม่งไอ้เฮียสุดลูกหูลูกตาเลย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
นั่น
ไอ้บัส โอ้ยไอ้เฮีย
ขึ้นมาดิ ตั้งกล้องหน่อย
มอไซค์จะอยู่ในน้ำได้ไงวะ
มองไง มันเป็นไฟมอเตอร์ไซค์พี่ถ้าถ้ามันเป็นไฟอื่นที่มันสามารถลอยขึ้นสูงได้อันนั้นไม่ใช่มอเตอร์ไซค์แต่อันเนี้ยผมเห็นว่าความสูงอะมันอยู่คงที่มันเลื่อนแค่ซ้ายแค่ขวาเพราะฉะนั้นเป็นได้อย่างเดียวคือมอเตอร์ไซค์ครับพี่
ได้ ไม่ทำเหี้ยเป็นคนเหรอเอาไป
หากดวงวิญญาณอยู่ที่นี่ขอให้ท่านมาเดินกับเรานะครับ
เอาแล้ว
ไม่ตายไอ้เหี้ย
โอ้กูจะไปเคยตายเหี้ยเลย
ไอ้ไหน
เอาแล้วเอาแล้ว
เสียงคนเดินเข้ามา จากตรงหน้าระเบียง
เจมันไม่มี
ไม่มี มันระเบียงมันเป็นอะไรเกมเกมมันรู้กันแล้ว
เฮ้ยมันมีจริงๆมันมีจริงๆเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมอไซค์เฮียเลยวิ่งในบ้าน
เฮ้ย
ไอสัตว์
เฮ้ยไอ้เจหยุด
เฮ้ย
หยุด
ไปฟังหน่อย
เหี้ยวะ
เฮ้ยมันคืออะไรวะ
เฮ้ยแต่มึงจำได้ป่ะตอนที่เราไปไปส่องดูมันไม่มีบ้านนะ
เมื่อกี้มันไม่มีบ้านด้วย
เออจริงๆผมข้ามสาบานเลยตอนไปไหน
เฮ้ย
ไม่มีบ้านอะไร
มอไซค์วิ่งไปแล้ว
เฮ้ยจริงๆว่ะ
มันวิ่งมุดอ้อมอยู่อ้อม
ไปดูดิไปดูดิ ได้ยินเสียงมอเตอร์ไซค์ป่ะไปดูดิ ไอ้แบงค์ทางนี้แบงค์ไอ้เหี้ยทางนี้
เฮ้ยชุดขาวมาอ่ะ
กูจำทางไม่ได้อะไร
ไหน
ต้นไม้ใหญ่อ่ะ
ทำไม
ชุดขาวอ่ะ
เนี่ยเขาดักเราเหรอวะ
เฮ้ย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 
ฮะ
ต้นไม้หรือเปล่า
เฮ้ยคืออะไรวะ
ต้นไม้หรืออะไร
เอ้ยเออว่ะเจ๊ข้างหลังต้นไม้
ตรงนี้น่าจะเป็นน้ำหมดเลย ตรงไหนวะบ้านเห็นชุกขาตรงไหน
เนี่ย เนี่ยหลังเนี้ยเฮ้ยผมไม่ใช่นะ
หลังไหน
เนี่ยข้างหลังเนี้ย
หลังหลังต้นไม้เนี่ยเหรอ
เออ
เฮ้ย
มอไซค์มา มอไซค์มา
เดี๋ยวกูได้ยินมึงได้ยินป่ะมึงได้ยินเหมือนกูป่ะ
ได้ยินได้ยินได้ยิน ได้ยินแต่ผมได้ยินเสียงผมยังจับทิศทางไม่ได้แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าไฟที่มันวิ่งบนบนไอ้เนี่ย
เออ แล้วฝั่งนั้นมันเป็นน้ำไม่ใช่เหรอข้างหลังบ้านเราก็ไปดูแล้วอ่ะเอ้า
เฮ้ย แป๊บ
เฮ้ย
ไอ้เจ
เฮ้ยตอนแรกเราดูมันไม่มีนี่หว่า
เฮ้ยกลับมาแล้วเว้ย
นี่หว่าตอนแรกอะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์
มันคืออะไร
เออเจเจเจ เสียงมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
เสียงมอเตอร์ไซค์ไอ้เหี้ยใครอะครับ
เฮ้ยแต่ผมได้ยินเสียงมอไซค์ตลอดเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยเจ๊
เฮ้ยเหี้ยแม่งขยับไอ้สัตว์ไอ้ที่ไปเชิงคอแม่งขยับไอ้เหี้ย
ไปกูด้วย
แป๊บนึงผมไม่เห็นไม่เห็นต้องขยับ
เฮ้ยคืออะไรวะ
แป๊บนึง
เฮ้ยผมไม่ใช่นะ
กอไป
เดี๋ยวกูได้ยินมึงได้ยินป่ะมึงได้ยินเหมือนกูป่ะ
ได้ยิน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 แต่ผมได้ยินเสียงผมยังจับทิศทางไม่ได้แล้วผมก็ยังไม่รู้ว่าไฟที่มันวิ่งบนบนไอ้เนี่ย
เออ แล้วฝั่งนั้นมันเป็นน้ำไม่ใช่เหรอข้างหลังบ้านเราก็ไปดูแล้วอ่ะเอ้า
เฮ้ย แป๊บ
เฮ้ย ไอ้เจ
นี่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 
เฮ้ยตอนแรกเราดูมันไม่มีนี่หว่า นี่หว่าตอนแรกอะ
แล้วมันคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยเสียงมอเตอร์ไซค์
เออเจเจเจ เสียงมอเตอร์ไซค์อีกแล้ว
เสียงมอเตอร์ไซค์ไอ้เหี้ยใครอะครับ
เออ
เฮ้ย
อ๋อเขาไม่ได้แพนกล้องไป
เฮ้ยเหี้ยแม่งขยับไอ้สัตว์ไอ้ที่เป็นเสียงหอแม่งขยับไอ้เหี้ย
มาด้วย
เฮ้ยไอ้สัตว์ดูอย่างนี้กันแล้วกันดูอย่างนี้แล้วกันกูกูไม่อยากอยู่หลังไอ้เหี้ย
โอ้
กูไม่อยากอยู่หลังกูไม่อยากอยู่หลัง
ทางไหนทางนี้ ทางสามแพร่งแล้วเนี่ยทางไหน ทางไหนเจ
เอ้า
ตอนนี้อยู่อยู่อยู่ทางสามแพร่งเนี่ย
หลง
ศาลาอยู่ไหน ศาลาอยู่นี่
ทางนี้
ตรงนี้นะชัวร์นะ
น่าจะ เฮ้ย เสียงตึ๊กไม่ได้มาจากไหนเลยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมพูดให้ฟังผมขอตั้งสติก่อน เสียงที่มึงได้ยินเมื่อกี้มึงรู้ป่ะคืออะไร
อะไรอ่ะ
ไม่รู้
มึงจำหอที่เราเจออีกรอบเมื่อกี้ได้ป่ะ
ทำไม
กูโหยเหี้ยกูกูโทษตัวเองเลยสัตว์ขอโทษลูกเพจด้วยครับผมเอากล้องแพนไปดูไม่ทันที่มันวางกองอยู่ที่พื้นหอนั้นอะมันกระเด้ง
ทำไมทำไม
กระเด้งแล้วก็ล้มลงนอนเสียงตึบเมื่อกี้
เอออะไรกูได้ยินเสียงอยู่ไม่ผมบอกว่าผมเป็นคนผมเป็นคนหยิบนะ
ใช่หอ โอเค
เป็นสถานที่ที่เคยมีประวัติที่น่ากลัวมากๆเป็นสถานที่หนึ่งเลยน่ากลัวจริงๆอ่ะแต่ สถานที่นี้ผมไม่เคยเปิดนะคุณเอ่อเมื่อสักครู่นี้มีคนบอกว่า ผมเคยเปิดโลนี้แล้วไม่ใช่โลมีอยู่โลหนึ่งที่คล้ายๆแบบนี้แต่เป็นโลผู้หญิงที่ถูกลวงมาฆ่าแต่อันเนี้ยเป็นโลที่เคยเป็นค่ายลูกเสือและค่ายลูกเสือถูกปิดล้างไปเพราะเกิดมีเด็กไปเสียชีวิตและก็รีโนเวทมาเป็นรีสอร์ท รีสอร์ทก็มาเสียชีวิตจาก แม่ชีที่มาเป็นคณะเหมือนมาพักที่รีสอร์ทแล้วก็เสียชีวิตตกน้ำเสียชีวิตที่หลังบ่อเมื่อกี้ที่เห็นเป็นดวงไฟเมื่อกี้คือบ่อที่แม่ชี ตกน้ำเสียชีวิตนะครับ และก็มีเหตุเรื่องราวมากมายไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์เสียงมอเตอร์ไซค์ปริศนาเสียง เป็นดวงวิญญาณและก็เสียงอะไรแปลกๆไม่รู้เหมือนกัน ว่ามอเตอร์ไซค์อ่ะเป็น เป็นมายังไง เพราะว่าไม่มีไม่ได้มีประวัติ เรื่องของมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะอาจจะเคยมีคนขับรถแล้วมาเสียชีวิตหรือเปล่าทำไม ไม่งั้นผมว่ามันก็คงไม่น่าจะไม่น่าจะมีประวัติหรอกถ้าเกิดว่าไม่เคยมีครับคลิปนี้เอาไปเลยบัสเจ และแบงค์เอาไปครับ เอาเฮ้ย ห้ากะโหลกครับผม